สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ พูดจากใจถึงแม่ ตกใจที่แม่กล้าพูดแบบนี้ออกมา กรรชัย พูดจากใจ หลังเชิญแม่มารายการโหนกระแส จนถูกคนว่า เรียกได้ว่าเป็นกระแสที่กำลังได้รับความสนใจจากชาวโซเชียลและสังคมเป็นวงกว้างครับ หลังจากที่นางพนิดา แม่ของแตงโมได้ออกมาเปิดใจในรายการโหนกระแส จนกลายเป็นดราม่าเต็มโลกโซเชียลและเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของสังคม จนกระทั่งมีแฮชแท็กโหนกระแส มีแม่เมื่อพร้อม ล่าสุดเมื่อวันที่ 5 มีนาคม 65 หนุ่มกรรชัยได้มีการจัดไลฟ์สดชื่อรายการโหนกระแส พร้อมเชิญทนายตั้มมาร่วมพูดคุยถึงกรณีของดาราสาวบางช่วงบางตอน กรรชัยได้กราบขอโทษคุณแม่จากใจที่ทำให้ท่านต้องถูกสังคมต่อว่าหลังจากที่เรื่องที่ตนไม่กล้าโทรไปหาคุณแม่ เพราะเมื่อเช้าได้คุยกับพี่ชายแตงโม และบอกไปว่าดายศด้วยความสัตย์จริงพี่เอาไม่อยู่พี่ขอโทษด้วยดายศก็เข้าใจ ทั้งนี้หนุ่มกรรชัยยังได้กราบขออภัยแม่แตงโมมาถ้าตนพาแม่มาออกรายการแล้วทำให้มีผลกระทบถึงตัวแม่และรู้สึกแย่มากและยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาทำให้แม่ต้องเป็นแบบนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่พูดออกมาบอกจากใจเลยนะ จากใจผมเลย ผมยังไม่คิดว่าแม่จะพูดเลย ผมตกใจนะผมตกใจ และไม่ได้ตกใจเพราะว่าแม่คิดแบบนี้นะแต่ตกใจที่ทำไมแม่กล้าพูดแบบนี้ออกมาผมเข้าใจในมุมของแม่แม่มีสิทธิ์ที่จะคิดและแม่จะทำอะไรเป็นเรื่องของหลังบ้านแต่ที่ตกใจคือทำไมแม่ถึงกล้าพูดออกมาทั้งๆที่ผมไม่ได้ถามประเด็นและมันไม่ได้อยู่ในประเด็นเรื่องนี้เลย ขอขอบคุณข่าวจากสยามนิวส์ครับและขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับขอบคุณครับ